โพเจริญแล้วเป็นเทพปากเก้า
ครับตาม กันต่อนะครับพี่น้องครับทีมงานโพธิ์เจริญนะครับ
หลังจากเจ้าสัวน้อยและเป็นจันดี เตรียมครับ
กับโพธิ์เจริญนะครับว่าสวยงามมากๆนะครับลำโตนะครับมันนี้นะครับโพธิ์เจริญอ่ะเอาหล่นรอเชียร์เลยนะครับบัตรทีลีแน่นอนนะครับ ครับโพธิ์เจริญนะครับพี่น้องครับเลขกำกับยี่สิบห้าสิบนะครับ
ทีมงาน โพธิ์เจริญอย่าน้องน้อง เรียบร้อยบอเอฟซี อ่ะเรียบร้อยนะครับขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆ ได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
มาที่รี่เลยนะครับ
ไปลูกบ้าน
สวยงามมากๆนะครับการเดินทางจังหวัดแรกนะครับโพธิ์เจริญนะครับ
กลับขึ้นดีขึ้นงาม
ออกก้อนเมฆไปแล้วนะครับพี่น้องครับงามมากๆนะครับจังหวัดแรกนะครับโพธิ์เจริญ ไปลูกหลังไป
โยกทำไมครับ โยกทำไม อ่ะโยกละละ
อ้าวคือเห็นว่าเพิ่นน่ะโยกละละเพิ่นว่า
ครับ
ประกันเพิ่นมา
โพธิ์เจริญนะครับ
กับเจ้าของรถมา ที่สุดจำละด้วยเพื่อที่จะ
สองร้อยเจ็ดสิบไปนะครับผ่านไปนะครับ
นะเพื่อที่จะได้ไปเบิ่งความเสียหาย
สองร้อยแปดสิบแล้วนะครับ
สามร้อยผ่านไป
ผ่านไป
อ่ะออกมาแล้วนะฮะ อย่างดีและเบาต่อไป
เอาเป็นเขาคุณบอยที่ร้อยตัวพี่น้องด้านหน้าด้วย เขาไปจุดนี้นะครับ
ครับพี่น้องเบื้องด้านขวาของฝาขาวนะครับอยู่ฝั่งดำเด้อ นะมันสองมาปองนั้น เห็นแล้ว
เอาละตอนนี้สามร้อยสามสิบแล้ว
นะเบิ่งกันไป เบิ่งในสี่ร้อยเลยเนี่ย อดใจไว้ ออกมาแล้ว
และแล้วเธอก็คลานสมก้อยสมก้อยออกมา
กลางปลายลำนะครับหัวทางขวาหาง
ขวาขาวเดียวครับชัดเจนครับ
ครับผมกลางปลายลำด้านแล้วก็มายกหัวทางซ้ายหางด้านขวาครับผม
หกนาทีผ่านไป
เป่า
ครับสี่ร้อย
ครับผม
สี่ร้อยต้นต้นเอาซะข้างนอก